สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกับโอบะคนอีสานรูบลอพอมีแมวยังยังแต่พี่น้องมากินข้าวพี่น้องข้าวเช้าข้าวแรกข้าวเที่ยงร่วมกันพี่น้องมากินก่อนจะไปงานครับผม อยู่ในสวนพี่น้องฟังเสียงนกเสียงกานี่พี่น้องมีอีกแล้ว ไข่เจียวหมูย่อแหนมแล้วกับใบมะกอกนี่แหละพี่น้องในสวน ชะอมมะเขือ มาผม ก่อนเป็นงานพี่น้อง คำยังไงเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเบิด ขาดพริกอย่างเดียว อืม อืม อืมเสียงร่วงเขนพี่น้อง อืม ไข่เจียว ชะอม อืม กินกับไข่กับพ่อพี่น้องอันนี้ไปกินมื้อหน้าก็ได้หมูยอ อืม กับแต่พริก อืม ใหญ่ๆพี่น้อง อืม ยอดน้อง อยากแง่ตา อืม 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 ครับพี่น้อง หมูยอไปกินทีหลัง อืม อืม ยุ่งหลายพี่น้อง อืม เต็มปากเต็มคำ อืม ตอนนี้อิ่มแล้วมันจะเก็บไปกิน ข้าวหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอาจจะมืด แสงอาจจะแย่ตานะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ